สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เรา พาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาอยู่ที่งานเกษตร อินทรีย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สิบ นะคะ เรามาเห็นร้านข้าวเม่านะคะเพื่อน เราก็เห็นเป็นครกมอง เล็กด้วยนะคะเพื่อนเรามาดูกันนะคะว่าเห็นอะไรแบบโบราณ แต่ว่ามันทำเป็นสมัยใหม่มาดูกันนะคะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี เห็นอะไรไหมคะข้างหน้า ปึ๊บ <laughs> โอ้เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราอันนี้พักอันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปทักทายเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีจ้า ค่ะ ป้ามาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะลูก อันนี้ข้าวเม่าเงินแสนนี่มาจากไหนเนาะ
บึงกาฬค่ะ
ฮะ
จังหวัดบึงกาฬ
จังหวัดบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนี่แยกจากออกจาก
จังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคาย
ใช่ค่ะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อนะคะ จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดสุดท้ายใช่ไหมคะ น้อง ขายข้าวเม่านะคะเพื่อนข้าวเม่าเงินแสน โห นี่นี่ มีข้าวเม่าสดๆเลยนะคะเพื่อนเห็นไหม ที่ทำเป็นกวนไว้ เพื่อน
แม่ชิมก่อนได้นะคะ
ถุงเท่าไหร่คะนี่ถุงสาม
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท โอ้เพื่อนๆไอ้ที่เราสนใจที่สุดก็คืออันนี้แหละค่ะ เจ้าเคยเห็นบอพี่น้องครกมองเนี่ย <laughs> ถ้าบ้านแนทเขาจะเรียกครกมอง แต่ครกมองเอามาทำสมัยใหม่นะเพื่อนคือใช้ไดนะคะ เป็น เทคโนโลยีอันทันสมัยขึ้นนะคะ เนี่ย เอามาใส่ไดใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ
ใส่ไดแล้วก็ปั่นนะคะเพื่อนๆ อ่าสิโทษพ่อแม่พี่น้องครกมองพี่น้องครกมอง <laughs> เนี่ย น้องจ๋าใช้เวลานานไหมลูกกว่าจะเสร็จอีก
สิบห้านาที
สิบห้านาที ตำนี้เราเอา
ตำโชว์ค่ะ
ตำโชว์ใช่ไหม เอามาตำโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย อันสมมตินี่เพิ่นก็สิเป็นครกมองเนาะจ้ะสมมตินั่นก็สิเป็นคนเหยียบเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เพื่อนๆเกิดทันไหมคะครกตำข้าวนะคะนี่เขามาดัดแปลง ให้ทันสมัยขึ้นโดยการใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาเห็ดครกมองเห็ดจากไม้ยังแล้วลูกนี่ พอจะรู้ไหม อืม
ไม้แคนค่ะ
ไม้แคน ใช่ไหม ไม้แคนหนูนะคะเพื่อนๆ แมนแมนกันสิจำได้ว่าพอเห็ดครกตำเขาเพิ่นก็สิเอาครกไม้แคน ตำมือเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม้แคนจะทนนะคะ แล้วก็ ใช้ตำข้าวจริงๆสมัยสมัยแต่ก่อนแอดก็เคยตำนะคะโอ้ยข่อยคือมากแท้ล่ะ ข่อยมากแห้ง พี่น้องแอดไปไม่ได้เลยแอดเห็นอะไรนะครกมองค่ะครกมอง โอ้พี่น้องเลยพี่น้อง ข่อยสิมาย้อนอดีตข่อยสมัยข่อยตำเข่านะคะพี่น้อง แอดยังเคยได้ตำข้าวกินนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นตำโซ่ เฮ็ดจังไหนมันจังสิร้อนล่ะคะ <laughs> หนูเอาเอาข้าวเปลือกตำไหมลูกคั่วไหม
ถ้าถ้าถ้าคือครกจริงตามจริงจะครกใหญ่กว่านี้ค่ะ
คั่ว ครกใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
นี่ก็โชว์
อันนี้โชว์ใช่ไหม โอ้อันที่ไอ้ที่ทำกินนี่ครกใหญ่กว่านี้
จ้า
แล้วก็ใช้เครื่องเหมือนกัน
จ้า
แล้วแล้วแล้วหนูหนูจ๋าจะไปหาซื้อที่ไหนแล้วลูกเนี่ย
อันนี้มีแต่ที่บ้านจ้ะ
มีแต่ที่บ้าน
มีมีขายค่ะ
บ่มีขายแต่ว่าเฮ็ดขึ้นมาเองมันบ่ล่ะโอ้ยเนาะ บอกว่าอีพอน่ะ อย่าสิทิมเด้อเฮ็ดไว้หลายๆเนี่ยครกสิแตกแล้วให้อีพอหาใหม่แค้นมาเฮ็ดใหม่เนี่ยว่าซั่น <laughs> บอกว่า บอกว่าย้ายจากสุรินทร์เราบอกว่าซั่น
จ้า
อย่าให้มัน สันตัวนี้มันแตกมันสิบ่มี <laughs> อ๋อนะคะเพื่อนๆถ้ามันแตกมันก็จะคือมันเป็นวิถีชาวบ้านนะคะ เพราะว่า ถ้าตำถ้าเราตำเองมันก็จะช้านะคะก็ใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะเพื่อนๆก็เลยจะใช้เป็นไดแล้วก็เปิดเข้ามาแล้วก็เหมือนกับคนที่เหยียบเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เขาไม่ได้สีเอาบ่ลูกอะ
อ่าอันนี้เป็นข้าวอ่อนค่ะข้าวสามเดือนค่ะข้าวใหม่
ข้าวสามเดือนใช่ไหม
ค่ะ
แม่ชิมได้ไหมลูก
ชิมได้เลยค่ะช้อนด้านหน้าเลย
เฮ้ย
อันนี้จะหวาน อันนี้จะไม่หวาน
นี่ทำไม่หวาน อืม น้อง เราคั่วเสร็จนี่เรา ตำค่อยเอามาคนบอกลูกหรือยังไง
อ่ามันจะมีกากมันจะมีเครื่องร่อน
แล้วเครื่องร่อนอีกทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เอาเปลือกกากข้าว
คนก็จะเอาเครื่องร่อนอีกทีนะคะข้าวเม่าเงินแสน ถุงละสามสิบห้า สามถุงหนึ่งร้อยมาจากจังหวัดเมืองกาญนะคะงานกลุ่มแม่บ้าน ห้วยไม้ซอด อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ มีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะติดต่อศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก หก ห้านะคะเพื่อน ก็ จำหน่ายผลิตและจำหน่ายข้าวเม่าคลุกปูนสำเร็จรูป ข้าวเม่ากายศาสตร์ธัญพืช ข้าวเม่ากายศาสตร์มันเทศแล้วก็ข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะเพื่อน อันนี้ก็จะเป็นสินค้าในร้านของน้องเขานะคะ อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแต่ตัวไงข้าวเม่ากายศาสตร์มันเทศทำไม่ทันค่ะเลยกำลังรอสินค้ามาลง
อืมอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวโรตีโรตีกรอบแล้วก็เป็น
อืม
แล้วก็กล้วยเบรกแตก
อ๋อค่ะ ข้าวแตนหนูทำไมแปลกมากเลยล่ะทำไมเป็นข้าวแตนไม่เล็ก
ทานง่ายค่ะนี้
นะคะ
ค่ะจะเป็นไซส์ S สำหรับง่ายที่จริงจะมีไซส์ใหญ่ค่ะแต่ขายหมดแล้ว
เล็ก อืม
รอทอดใหม่ค่ะ แล้วก็เติมหน้าร้านค่ะ ค่ะ
ถึงเท่าไหร่เหมือนกันสามห้า
สามห้าค่ะสามห่อร้อยรวมได้เลย
อืม อร่อยเพื่อนก็ จะเป็นไม่ค่อยหวานมาก
ค่ะ
วันนี้ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำข้าวเม่าเงินแสนนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ประกวดแผนธุรกิจได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของประเทศไทยเลยนะคะเพื่อนๆซี ต้นตำรับเจ้าแรกของจังหวัดบึงกาฬ อันนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงย้อนแสง การันตีข้าวเม่าเงินแสนเราได้รางวัลที่ อันดับสองของประเทศเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มาแวะเข้ามานะคะอยู่ เดินเข้ามา ล็อกที่เท่าไหร่นะลูก
แล้ว ซอยซอยโดมซอยแรกค่ะ
ซอยโดมซอยแรกนะคะเกือบมา
ร้อยยี่สิบแปด ล็อกที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะเพื่อนโอ้โหเลขสวยนะคะ
ซอยเอค่ะซอยเอ
ซอย เอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะเพื่อนๆข้าวเม่าเงินแสนข้าวเม่าจังหวัดบึงกาฬนะคะ น้องเขาก็จะมี <coughs> ทำงานโดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านห้วยไม้ซอดอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬของหนูทำเป็นกลุ่มด้วยใช่ไหมพวกนี้ เราก็แนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะเพื่อนๆ ก็ว่าช่องตะวันรัศมีและสไตล์ ขอสนับสนุนสินค้ากลุ่มชุมชนต่างๆนะคะเราให้การสนับสนุนนะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีและสไตล์ก็มีโอกาสได้มาชมข้าวเม่าแล้วก็ครกมองนะคะเพื่อนๆเป็นย้อนอดีตนะคะก็ทำให้มันเล็กลงแล้วก็ใส่ทันสมัยขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิป ของเราวันนี้ก็คงจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ความบันเทิงกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ ของสมนาคุณจากร้านข้าวเม่าเงินแสนนะคะเพื่อนๆหนูหนูหนูบอกร้านหนูแน่ลูกหนูแนะนำร้านหนูแน่
อ๋อร้านข้าวเม่าเงินแสนนะคะ จะอยู่ซอย เอ นะคะ ล็อกที่หนึ่งค่ะอ่าล็อกที่หนึ่งสองแปดนะคะ เป็นโดมอยู่ที่สุรินทร์นะคะงานกาชาดใครอยากมาซื้อนะคะ สามารถเดินเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะงานเกษตรแฟร์นะคะ
ค่ะขอบคุณ
ห่อละสามสิบห้าสามห่อร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ให้คุณแม่นะคะไปทานค่ะระหว่างทาง
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณ เข้ามาชมคลิปของเรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณร้านข้าวเม่าเงินแสนด้วยนะคะ